ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสามนาที เดี๋ยวสิพาไปกุฏอาจารย์สัญญา ยี่สิบพรรษา แดงหุ่นๆเด้อาจารย์คนนี้ อืม <laughs> ศีลละแกอยู่ลืบปุ๊อยู่ซนสุดหมู่ผู้หิมผู้พุ่นเด้ อืม อันนี้ก็เป็นกุฏิอาจารย์กรรมนี่อยู่ภาษาพระ อยู่กันภาษาพระ กุฏิเรายุ่งหลาย เขตแถวนี้เขตใกล้ๆเมืองเก่า เมืองเก่าก็หมายถึง ป่าช้าเก่าแม่นบ่ ยุ่งจะหลายจังหน่อยแถวนี้ กุฏิพระ ลงมาไกลเติบ พู้นเด้อแกอยู่โซนนึงพู้นเด้อ อยู่ไกลที่จะพาไปเบิ่งนี่ก็คือ อายุ ยี่สิบพรรษา แกอยู่มาได้เลยยี่สิบปีอะนะ โอ้ พระยี่สิบปี ยี่สิบพรรษา เราอยู่ได้เลย พาไปเบิ่ง ไป ยุงก็หลายเนี่ย กุฏิหลังนี้เป็นกุฏิไม่มีพระอยู่ เออ เป็นยามกลางเย็นกันขนาดยามเย็นยังดูวงเวงวงเวง แต่ยามกลางคืนนี่ ถ้าศีลมีเพลงพ่อนี่ว้าย ยังตะเกิบพู้นแหล้ว คิดว่านี่ อืม ไปปรารภกุฏิของพระ ยุงยังลำลายเลยส่วน กลางเขา กลางเขาเลย ป่าทั้งนั้น นี่ล่ะกุฏิยี่สิบพรรษาแกอยู่ เบิ่งไว้ บริเวณแกอยู่กัน
รถ
เบิ่งไว้นะเนี่ย
ย่องเห็นยังไง ตาวิเศษเห็นนะเอ้าถือมาหยัง
นมัสการอาจารย์ เห็นหน้าหรอ ฟังแต่เสียงเอา
เอ้าเห็นว่าโอ้ไม่ไม่ไม่ทาลุยด้วยนี่
ยี่สิบพรรษา จะเข้าพรรษายี่สิบเอ็ดแล้ว
เออ
มีเว้านำผู้หญิงเลยเด้อยู่มาได้ป่านนี้
เอาเว้าอยู่ก็เว้าเว้าอยู่
เว้าอยู่เนาะ
แต่บ่ได้เว้าแนวอื่น เว้าอยู่ ว่าบ่ได้กินข้าวนั่นดอกเว้ย
เออ
เว้าน้ำมีจังซี่
อืม
ทาใหญ่จังซี่มันก็ว่าอยู่แล้ว
แต่ว่า เราก็คุมสติหลายๆโอ้นับถือเด้
อืม
จะแป๊สมัยเป็นหนุ่ม
ร้อยเท่าไหร่ก่อน
ร้อยห้าสิบ สามสามสองหกสามเก้าสามสองสามห้าสิบห้า
เอา แรงสิ
หลายกับภาษาเขาเลย
ว้า
อืมหลาย
โอ้ ไม่ธรรมดาเลยคนอยากเจอแอดมินตัวเนี้ย แอดมินตัวนี้
อืม
วันนี้วัน เขาเอานัดแล้วอนุญาตแฟน แฟนเผียวันเอฟซี ไม่โทรโอ้
อืม
มาธรรมดาเลย
สามมื้อ
สามมืออ๋อ
สามมื้อ
ถ้าเก่าจังไงล่ะนะคือว่าเอฟซี
เอฟ ซี กับ
ติดตามอหย่างเกี่ยวกับอย่าง
เอฟ ซี กับเฟรนด์เด้
เออนั่นละ
เออ
เกี่ยวกับหยังคือเขาเขาติดตามผม
เขาติดตามเยอะกันนะมันเบิ่งผลงานเฮานี่ละมีหมู่มีหยังอืม
ประกาศทำงานในตัวผม
ครับ
โอ้โห
ทำงานเบิ่งหมู่พวก
เออคือ คืออย่างนี้
แฟนเพจ เป็นยังล่ม
บ่ได้ดมเลยมันเกายุ่งแม่ม่านกัดมันว่าไง
อ่า มันสิขา
มันขั้นมันเกาไป เกาแบบสยองเลยมัน
กับกัดผู้พรรษาหลาย
โอ้เกี่ยวยังไง มาลาเดีย
เกี่ยวเลย
ภาษาอะไรมันกับมาลาเดียคือกัน มันคันกับมันคัน เกาให้มัน
แกเซอร์มันเปิดพัดลมลอยทั้งเตอและบาด ครับ จกเฮาจงอจกกำ
จนขาด
พลึก
มัน ซื้อไม่อยู่เลย จบ
เอาอยู่ดีไม่ให้อาจารย์ครับ
เออ
ไปแล้วบัดนี้มีโกนแล้ว
เฮ้ยแต่อยู่อีกสองคืนเขาเว้ย
เออครับ
ไปที่ล่าพาดจากกันหมดเลย
สองคืน อืม ครับครับ อายุมันขวัญยืนอาจารย์
ไว้พ่อแม่ไปเบิดเอาเข้าเบาเลย
เอ้ยเบิดเบิดใจ มีเห็นหน้าอย่าเห็นหน้าจังน้อย อาจารย์สัญญา
เอารอบปากเอาเอาเอานั่นเลยเอารอบนั่นเลย รอบ
รอบเลย
พูดเลย
เราพูดเนาะ
เออเอาเงินผู้นั้น
โอ้ เอาเอาไปแล้วครับอาจารย์ครับ
เจอกันผู้ละ
ครับ
ในเฟซผู้ละ เออมาเรื่อง
แม่ง
เอายากันยุ่งกับคนติด
กุฏิเราอยู่สุดหมู่หุ่นเด้
จมยัง
สุดหมู่เฮ้อ
จมยังเถอะ
โอ้ยเว้าน้ำกองครับ เบิ่งดูกุฏิเราอยู่ ซ้ำนี่เด้ ถ้าคิดเห็นอัน สมมุติว่าอันไทเฮานี่ เฮือนหลังบักใหญ่เสาเก้าต้นสิบสองต้นมีรถอยู่ตารางเฮือนนี่ มันก็ยังมีความทุกข์อยู่เด้ เบิ่งพระเรานี่อยู่มาผู้เดียว งุบๆเงยๆอือ อยู่องค์เดียวซ้ำหนาเรายังอยู่ได้ได้ยี่สิบปี คิดเบิ่งดูเป็นตาคิดอยู่เด้ กับอาจารย์สัญญาองค์นี้ ถามเราว่าอันคืออยู่ใด นั่งอยู่ซื่อๆนี่แล้วเราอะโอ้ ลึกอยู่ ขออนุญาตอาจารย์ แดงหุ่นอยู่เด้อาจารย์เนาะ
นะครับ
<laughs> อยู่นี่บ่ครับมีใบเสลือต่อบ่
ไป วัดหลวงตะเกียบคนแล้ว
โอ้ไปอยู่น้ำลงตะเกต
แม่น
อาจารย์เรา เอาครับไปแล้ว มาแล้ว ขึ้นมาแล้วลงมาข้างล่าง พระอาจารย์สัญญาโสติปัญโย มาแล้ว โอ้ อาจารย์เอาโกนโนดด้วยนี่ เอออาจารย์ยาวโกนโนด มาแต่ผู้ใด ผู้พาน ออกมาแล้วเมื่อย ยากอ้อมไก่ มันเป็นคลิป ยาวอีกจังหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิมาสรุปให้ฟัง เอ้า โอ้ยสองมืออยู่หน่อย แกซื้อพระอาจารย์สัญญาโชติปัญโย แม่นบ่ ถ้าจำไม่ผิด ซื้อเดียวนามสกุลเดียวกับ คืออาจารย์สมภพบ่ ไปหาเล่าละวาสนีได้ เป็นเพอคืออยู่มาได้ยี่สิบพรรษา เราอะ ห่วยนั่งอยู่ซื่อๆนี่แหล้วนั่งอยู่ซื่อๆคือความหมายของคนธรรมดาเฮาก็คือนั่งแม่นนั่งนั่งอยู่ซื่อๆนั่งอยู่ซื่อ แต่ความหมายของพระนี่ก็คือการอยู่ซื่อๆนี่หมายถึงจิตเด้ อืม จิต จิตนี่มันมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งดีไม่ดีหมายถึงคนสรรเสริญเยินย่อ อันนี้คนใส่ร้ายป้ายสี แกก็ว่าเลยว่า นั่งอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อคือสิอยู่ระหว่างสองอันนี้แล้ว พอดีก็มีดีอยู่ซื่อๆจิตใจมันอยู่ซื่อๆ กับเรื่องเล่าดีเพื่อใส่ร้ายป้ายสีก็มีสไปปรุงแต่งมัน เพื่ออยู่ซื่อๆกับเรื่องนี้ เพื่อมาสรรเสริญเยินย่อ ก็เพื่ออยู่ซื่อๆกับเรื่องนี้ คือว่าสองฝั่งนี่มีเพื่อจิตมันไปปรุงแต่งทางเลือทางหนึ่งเวลามันโดนกระทบ อันนี้เรื่องของพระได้นี่ แต่ว่าโยมนี่นั้นอยู่ซื่อๆนี่คือว่านั่งอยู่ซื่อๆนี้ มันคนละความหมาย การอยู่ซื่อๆของพระก็คือจิตใจมันมีไปทั้งสองทาง ถ้าผู้เลือกคิดอ้อ ก็คิดได้ซื่อๆเด้นอกจากมาปฏิบัติเพื่อจิตมันอยู่ในระหว่างกลางนี้ เขาเรียกว่ามัชฌิมา ฝึก มาฝึกมาหัดมาปฏิบัติ เธออยู่ในระหว่างกลางสองโคนี้ ดีกับไม่ดีชั่วกับไม่ชั่วสรรเสริญนินทาอยู่อยู่ระหว่างกลางนี้ มีไปทางเรือทางหนึ่ง จนสุดโต่ง เราสภาวะเรา มันก็สิส่ง อยู่ ในจุดนี้ แต่หนทางที่จะให้จิตมันอยู่ซื่อๆนี่เป็นหนทางที่ไกลมากๆต้องเอาศีลมาคุม ศีลมาคุมแล้วมาเอาสมาธิฝึกสมาธิ แล้วจังมาได้จิตให้มันอยู่กลางๆนี่ก็ใช้เวลาพอสมควร หวังว่าก็คืออันอาจารย์สัญญานี่เราอยู่ผู้เดียวมายี่สิบพรรษาอายุก็ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม หน้าตาเราก็ยังหนุ่มอยู่เด้ สี่สิบสามพรรษาวัดแกอยู่อันทางร้อยเอ็ด อยู่ทางไปราชภัฏ ราชภัฏ ร้อยเอ็ดก็ไม่เคยไปเทื่อดอกแต่หูจักเรามาหลายปีแล้ว กุฏิน้อยๆหลังน้อยๆ อยู่ได้ ถ้าเปรียบเทียบกับ โยม หรือว่าฆราวาสเนาะ มีเสาบ้านหลังใหญ่ๆ เฮือนหลังโตๆมีรถสี่ห้าคัน หาความสุขแทบไม่มีเสียงหายเดี๋ยววุ่นวายกะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ย จะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นอัน แนวทาง ใครสักคน แนวทาง ไปฝึกจิตนะ คือคิดได้คิดได้บ่ฮึ ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงใช้ได้กับ ชีวิตประจำวันของเรา หวังว่าคลิปนี้จะสิเป็นประโยชน์ มีมากก็น้อยสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ก็ขอโอกาส เป็นอย่างสูงแค่นี้แหละครับบ่หลาย